สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยนะยายจ๋าป้าขอฝากเนาะตอนปีนี้ป้าอายุ 67 ปีนะจะย่างเข้า 68 ละ เนาะแย่ที่สุดในชีวิตณขณะนี้1คือเราไม่เหลือใคร2แรงเงินเราก็ไม่พอนะป้าได้เงินเกษียณจากสามีเสีย ก็ไม่ได้มากนะคะ ตอนแรกๆตั้งแต่สามีเสียมานี่ก็เข้า ปีที่5ที่6ละ เนาะก็ถือว่าเงินต้องเซฟสุดๆนะคะรายจ่ายที่เหลือคนเดียว ต้องเอาเงินเกษียณเงินแม่ม่ายของตัวเองมารับผิดชอบตัวเองที่อยู่ในต่างแดนและก็พร้อมที่จะส่งเสีย ให้ลูกให้หลานทางเมืองไทยด้วยนะก็มีให้บ้างหลุดบ้างลูกหงุดหงิดบ้างดุบ้างนะคะก็เป็นเรื่องเศร้าแย่ที่สุดคิดแล้วคิดอีกกับไอ้ตรงที่ว่าป้าอยากกลับเมืองไทยมาก อยากกลับเมืองไทยมากสุขภาพไม่ค่อยดีมานั่งคิดคำนวณกับคำพูดของยายจ๋านะแล้วก็คุณชัยที่บอกว่าถึงจะเจ็บจะป่วยกลับมาอยู่บ้านเราเงินเดือนป้าก็ตก 40,000 เหมือนกันนะ แต่อยู่ที่เนี่ยถามว่าพอใช้ไหมไม่พอหรอก ก็ อย่างที่พูดเลย ป้าทำกับข้าวทำไส้กรอกทำไส้อั่ว แอบขายให้กับคนที่รู้จักกินกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งใบด้วยยิ่งมาเจอข่าว เยอรมันป้าอยู่เยอรมันนะคะเจอข่าวเยอรมันโดนเขากลั่นแกล้งแอบทำกับข้าวขาย ตำรวจมาถึงหน้าถ้าป้าโดนนี่จะหนักนะเพราะป้าก็แก่แล้วเนาะมีความรู้สึกคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็สาธุบุญความดีของป้า ลูกๆหลานๆที่กินอาหารกับป้าก็คงไม่ทำป้าหรอกมั้งสันโอ้ยป้าไม่มีใครทำหรอกป้านะคะอันเนี้ยมาเล่าความรู้สึกนะมาใหม่ๆในวันนี้เลยนะทุกคน มาใหม่ๆในวันนี้เลยคุณป้าบอกว่า ป้าคิดป้าคำนวณเดี๋ยวป้าจะหาคนช่วยนะ อาจจะติดต่อ คุณชัยหรือยังไงอีกทีหนึ่งเนาะว่าป้าก็อยากกลับไปนะ คิดแล้วคิดอีก ถ้าไปอยู่กับลูกไม่ได้ อย่างยายจ๋าพูดเลยเงินเดือนป้า 40,000 อยู่เมืองไทยสบาย ป้าจะปล่อยเขาได้จริงไหมตอนนี้กำลังโสหัวใจ กำลังคิดกับตัวเองกำลังท่องนะกำลังปฏิญาณตัวเองว่าเราจะมาทุกข์ทรมานอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวเพื่ออะไรนะฮะลูกเต้าของป้าไม่ได้ มาบังคับว่า ป้าจะต้องส่งต้องเสีย นะแต่ ป้าก็ยังส่งตามปัจจัยที่เคยทำนะกับลูกกับหลาน เนาะแล้วก็ยังไม่ได้อย่างเชิงว่า จะกลับบ้านแต่เคยพูดกับลูกไว้ครั้งหนึ่งว่าใจจริงอ่ะแม่ก็อยากกลับบ้านแล้วนะอายุมากแล้วแต่ไม่ได้คำตอบจากลูกๆทั้งสองนะคะเขาก็มีครอบครัวเนาะไม่ได้คำตอบนะคะว่ามาสิแม่จะอยู่ทำไมคนเดียวนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรเราก็เลยเฉยกลายเป็นแบบพูดอย่างไม่จริงจังแต่ก็ไม่ได้ไปแอบน้อยใจลูกนะคะมาณวันนี้ เหงาจริงเศร้าจริงยายจ๋าเอ้ยสำหรับป้านะคะไปหาหมอทีอย่างเงี้ย สมัยตอนมีป้าฝรั่ง ก็ถือว่าโชคดี ถึงจะง่องแง่งกันบ้างคนแก่แต่เขาก็ดูแลเราเราดูแลเขาตราบจนสิ้นเขามาเนี่ยนึกถึงความดีของเขาเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนดูแลยามเราเจ็บป่วยพาเราไปหาหมอแต่ณปัจจุบันเราตลอนเองนะคะบางที น้องที่อยู่ใกล้ก็ไปส่งบ้างบางทีก็ขึ้นรถเมล์เกรงใจเขานะก็ไปรถเมล์เนาะเหงา บางครั้งมานอนน้ำตาไหลว่าชีวิตฉันจะยอมตุยอยู่ตรงนี้จริงเหรอ ชีวิตฉัน จะตุยเดียวดายอยู่คนเดียวจริงเหรอทั้งชีวิตของป้า31ปีนะในต่างแดนเนี่ย ก็สร้างครอบครัวบ้านหลังใหญ่นะอยู่เมืองไทยลูกหลานอยู่นะคะ ที่ไร่ที่นาก็เป็นชื่อของพี่อยู่เนาะ สำหรับแม่ อันนั้นหายห่วงไปก็คือผ่านช่วยเหลือเหมือนกันทุกๆคนเขาก็สิ้นไปแล้ว ปัญหากับพี่น้องก็เจอมาแล้วก็คือผ่านพ้นไปณวันนี้ก็คือมีแค่ลูก ใจจริงอยากกลับเหลือเกินนะคะ พูดไปก็น้ำตาไหลยายจ๋าเอ้ย เนาะเดี๋ยวจะลองเกริ่นกับลูกดูลูกจะว่ายังไงนะคะ คุณป้าขา คิดจะกลับเถอะป้า นะวางตรงนี้ 40,000 สำหรับเมืองไทยเยอะสมมติเนาะว่าเราอยากจะช่วยลูกเอ้าสัก10,000หรือ 5,000 ก็ให้เขาไปเหลือ 30,000 ก็เอาไว้รักษาตัวเองดูแลตัวเองกลับเถอะป้า กลับเถอะถึงแม้จะง่องแง่งกับลูกแต่มันก็ยังมีความสุขที่เราได้ไปกลับไปตุยบ้านเราเนาะ กลับไปเห็นหน้าลูกหน้าหลาน มีปากมีเสียงบ้าง หนีไม่พ้นอยู่แล้วการที่เราถอยห่างระยะเวลายาวนานแต่เราก็ต้องปรับ จะไปเริ่มต้นยังไงจะเข้ากับลูกหลานยังไงถ้าไปอยู่จริงๆเขาไม่ถูกใจเราจะอดว่าอดบ่นเขาไหมเราก็ต้องมาฝึกใจตัวเอง เพื่อจะอยู่ตรงนั้นอย่างมีความสุขอย่างมีคุณค่าเราต้องมีคุณค่าอย่างน้อยเราก็มีเงินเดือนเกษียณของสามีที่ติดตัวเราไปนะให้เรากินได้ยันสุดท้ายของชีวิตเราเราไม่ใช่กลับไปแต่ตัวนะถึงแม้จะไม่มีเงินก้อนไปให้ใครแล้วก็ตามป้าขา เชื่อยายจ๋านะ ป้าลองพินิจพิจารณาดู ถ้าเราอยู่กับลูกไม่ได้ เราถอยหลังออกมาอยู่ อีกบ้านหนึ่งก็ได้เช่าบ้านอยู่ก็ยังอยู่ได้ในณเงินเดือนเรา ถ้าเขาตัดขาดเราจริงๆนะฮะเพราะถ้าเราคิดมากว่าฉันไม่กลัวไปเป็นภาระลูกเต้ากลัวไปเป็นนู่นนี่นั่นกลัวจะไม่ถูกใจเขา เราอาจจะคิดไปก่อนทุกอย่างมันต้องลองสัมผัสด้วยตัวเราเองนะแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เจอเป็นยังไงมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ณขณะนี้นะคะมันอาจจะดีก็ได้นะถึงแม้ดีไม่ดี เราก็ปรับด้วยตัวเรา เพราะเรามีพื้นฐานเงินเดือนตั้ง 40,000 ต่อเดือนแล้วค่อยไปปรับ ชีวิต ถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆกับลูกเต้า เชื่อยายจ๋าเถอะนะคะคุณป้า รักษากายรักษาใจ กลับไปเริ่มต้นใหม่ แค่ชีวิตดูแล แค่ดูแลสุขภาพตัวเอง เท่านั้นอย่าคิดเป็นเสาหลัก เพื่อให้ลูก ยึด นะพึ่งพาอาศัยเราเลยนะขณะนี้ เพราะมันเกินกว่าจะพึ่งพาเราได้แล้ว เขาควรมีโอกาสได้ปฏิบัติได้ดูแลเราบ้าง อาจจะไม่ได้เต็มร้อย บางครั้งเนาะนัดพาไปหาหมออย่างยายจ๋าเนี่ยปลาะเอาลูกเฮาอ้อนเอาลูกเฮานะ แต่ก็ save เงินเฮาไว้ดูแลเฮานะคะเราต้องมีเงินเนาะเราจะมีคุณค่า บางครั้งหยิบยื่นให้ลูกค่าเสียเวลา เขาไม่ได้ทำงาน เขาก็ต้องกินต้องใช้ คิดเอาแบบนี้เราถึงจะมีพลังที่จะถอยหลังกลับไปพร้อมกับเงินเดือนที่เรามีเดือนละ40,000จริงอยู่สมัยก่อนเราอาจจะหาได้เป็นแสนช่วยเขาได้หลายๆหมื่น แต่ณวันนี้มัน ถึงเวลาที่เราจะพัก และปล่อยให้เขายืนด้วยชีวิตของเขาได้แล้ว และก็ยังเชิง ดูลูกว่าเขาจะมีน้ำใจเราแค่ไหน ถ้าเราบุญไม่มีพอเนาะลูกไม่ดูแล เราก็มีเงิน support ตัวเองนะสุดท้ายจนถึงวันตุยของเราแล้วคุณป้าขา นะยายจ๋าเห็นด้วย เรื่องหมอเหรอ ถ้าเราเข้าเอกชนน่ะแพงถูก อย่าลืมว่าเราคนไทยเราก็ยังใช้สิทธิ รักษาตามบัตรทองนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็รักษาฟรีๆข่าวตามโลกออนไลน์นะ ใช้ไลฟ์สดกันมากมาย บทเรียนนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นว่าการดูแลรักษานะคะ อนามัยเมืองไทยดีมากๆนะทุกคน จริงๆเนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ คุณป้าคะ คิดเถอะตั้งหลักเถอะดีกว่าถึงณสุดท้าย ลูกวิ่งมาก็ไม่ได้นะคะ กลับ ไปบ้านเฮา